คนที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะครับ แสดงว่าเราดวงสมพงษ์กัน เราจะมาพยากรณ์เรื่องของความรักกันนะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์ วันเสาร์ วันพฤหัส วันอังคาร ช่วงนี้ควรที่จะระวังตัวให้ดีนะครับ เพราะอะไร เพราะดาวมันเคลื่อน สิ่งที่ต้องระวังสิ่งแรกคือ โทรศัพท์ อย่าวางไว้ใกล้สามีหรือแฟนหรือคนรักนะครับ วิธีการแก้ไขคือปิดเครื่องนะครับ หรือเอาวางไว้ห่างจากมือ หรือเวลาเขาจับได้ก็ปาลงทะเลปาเครื่องให้มันเสียซะนะครับ นั่นนะคือวิธีการแก้ไขได้นะครับ เป็นอันตรายถึงกับชีวิตได้นะครับ ถ้าเราไม่แก้ตรงจุดนี้เพราะดาวมันเคลื่อนนะครับผม ลองทำดูนะเจ้าพ่อพันล้านมาแนะนำสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่งานวันเกิดของน้องยูจินนะครับ ลูกของคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับผมเนี่ยเฮ้ยไอ้ทำอะไรอยู่อะ ทำความสะอาดอยู่ โอ้โห มาพี่ช่วยดีกว่า มีผ้าไหมเอาผ้ามาดิเนี่ยโอเค เน่ช่วยเช็ด นี่ครับ ดูเนี่ยแหละงานของเรา ดีมาก โอ้โห เคล็ดลับการทำงานของผมอ่ะ พิถีพิถันก่อนส่งงานลูกค้าเสมอ เนี่ยครับเก้าอี้ของผมสะอาด หมดจดเหมือนใหม่ ผมต้องตั้งใจเพื่อให้ลูกค้าพึงพอใจ และงานที่ดีที่สุดจากผมไปครับ นี่แหละร้อยพันล้าน number one